ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันใน หลังวันหวยออกเนาะพี่น้อง ก็ เลขก็จังเลขไปออกเจ็ดเจ็ดพี่น้องเอ้ย เลขให้ล่างให้บนออกล่าง เนาะ ก็บ่ได้คือกันล่ะพี่น้อง มันเป็นเข้าโครงการคนละครึ่ง จังได๋น้อภาพเสียง ยากฟ้าวลงให้พี่น้อง งวด ที่แล้วก็เข้าที่ ศูนย์ ศูนย์ห้าเนาะห้าศูนย์เนาะพี่น้องเข้าอยู่ ก็ว่าสิเอาลงไว้อยู่ดอก มันเป็นเข้าโครงการคนละครึ่งก็เลยบ่เอา อยากทาใหญ่จักหน่อยพี่น้อง เลขมันโครงการคนละครึ่งว่าเสียเปรียบเขาก็เลยบ่เอา ไปซื้อแต่สามตัว ว่าสิลงล่างก็เลยบ่เอาดอก ถือก็ยา ถือก็บ่เอาเสียเปรียบเขา ก็ ค่อนข้างสิแม่นอยู่พี่น้องเฮาก็เล่นบนล่างไว้เด้อ เฮาก็สิให้คลิปเดียว เป็น เลขในตารางคือเก่ามันค่อยบ่งงเนาะพี่น้อง อันนั้นก็ค่อนข้างอยากเบิ่งยากแน่แต่ว่าก็แม่นก็ก็เป็นสูตรนั่นล่ะ แต่ว่าก็มาเฮ็ดเป็นเลขตาราง ก็สูตรนั่นแหละแต่ว่าบ่แม่นเลขตารางของดั้งเดิม เป็นสูตรสูตรนั่นมันมีสองสูตรก็เลย อีกสูตรหนึ่งก็ มันได้ศูนย์อันสูตรสูตรที่ลงให้ได้ศูนย์เนาะ อีกสูตรหนึ่งก็ได้มันได้เจ็ดพี่น้องเข้าอยู่ อันนึงเข้าบนอันนึงเข้าล่าง ก็เลยมาร่วม ใส่เลขตารางเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี หลายๆคนก็ เพิ่นคุ้นเคยกับเลขตารางเนาะ เพิ่นก็ อันนั้นมันสิบ่คุ้นตา ก็เลยมาจับยัดใส่เป็นเลขตารางคือเก่าเนาะพี่น้อง สิได้เบิ่งง่าย เอามาวันนี้ก็ ค่อนข้างสิมั่นใจพี่น้องเลขสองสูตรซ้นกันพี่น้อง เลขสองสูตรซ้นกัน ได้เลขตัวเดียวกัน เลขเด่นตัวเดียวกันเลยซ้นกันเลยพี่น้อง อาจสิมีทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยจับตาเบิ่ง ก็สิให้ ไว้ก่อนหมู่ให้ลงก่อนหมู่พอได้เบิ่ง ไปหยิบจับลอตเตอรี่แล้วก็เวลา เอกชนก็ค่อยไปลงอีกเที่ยนึงเนาะพี่น้อง เอาลงนี่นี่ล่ะพี่น้องบ่ต้องไปซื้อตัวใดอื่นอื่นๆเลยล่ะมั่นใจงวดนี้ เพราะว่ามันตรงกันทั้งสองสองสูตรเลยพี่น้องเชื่อจะเชื่อได้ ค่อนข้างเชื่อมั่นเลย อยากก็เลยฟ้าวมาลงสวยมากมันสิยากพี่น้อง ย้านบ่มีเวลา มันก็เทิงร้อนเทิงหยังแน่เนาะลงให้แต่เช้าเลย พอได้ มีช่องทางไป จับจองเนาะหาลอตเตอรี่ ออกมาก็สิได้จับจองไว้ เดี๋ยวสิบอกตัวเน้นตัวหยังให้เด้อพี่น้องเด้อ สิซื้อรัฐบาลตัวใดตัวใดตัวใดเดี๋ยวสิบอก แต่ว่าก็ซื้อ ไว้เบิดละที่ขีดเส้นใต้ ก็มันก็เอาแน่นอนบ่ได้แต่ว่าก็มีความมั่นใจอยู่หางหนึ่ง คือว่าสิเป็นล่างพี่น้องเนาะ ก็ นี่แหละ มันมีสองสูตรมันชนกันก็เลยเป็น คิดว่า สิ สิแม่น แต่ว่าเราสิเอาอยู่บ่พี่น้องมันเป็นเลขสัญจรว่าซั่น เขาเจ้าว่าสัญจร สัญจร อยู่ไสบุ แต่ว่าคันสูตรเราดีก็เราก็บ่ย้านพี่น้องเนาะ คันสูตรดีซะอย่าง เนาะ เราก็ มาคุยมาจากันรอเวลาเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหวย ก็ เฮ็ดงานก็ย้านยาก บ่ได้ดอกเซียนก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าผู้เพิ่นซื้อบนล่างก็สิได้อยู่ คันผู้ใดเพิ่นไปซื้อ มีช่องทางซื้อเนาะ มันก็บ่อั้นมันก็ได้เต็ม วันนี้ก็ฟ้าวหาจับหาหยิบเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีช่องทาง อันนี้ก็ นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนั่นแหละพี่น้องเอาเล่นหยังก็ระวังบ่แน่บ่นอนดอก บ่พื้นมั่นใจก็มั่นใจคือเก่า เนาะ เอาก็ในเวลาสมควรเฮาก็ไปเบิ่งหวยครับ อ้าว เนี่ยพี่น้อง แจ้งบ่ปากกามันจังเบิดหมึกเลยพี่น้องเอ้ย ปากกามันสิเบิดหมึกแล้ว เอา เลขในตารางก็มีสี่สองหนึ่ง ห้าเจ็ดแปดเลขวิ่งเลขแล่นก็ ห้ากับหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เน้นไปที่ห้า วันนี้เขาก็มาจับคู่หลักหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งสี่หนึ่งสอง หลักห้าห้าหนึ่ง ห้าสี่ห้าสองเนาะ สามตัวโต๊ดเนาะจักติดโต๊ดจักติดตรงเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าแปด กระโตดไว้แล้วพี่น้อง หนึ่งเอ้ยสี่หนึ่งห้า สองหนึ่งห้ามันตัดบ่ขาดพี่น้อง เฮาก็เวียนในนี่ล่ะโตดโตดไว้ซื้อไว้โตดไว้มันตัดบ่ขาด อันนี้ก็โตดไว้ อันนี้ขีดเส้นใต้ก็ สี่หนึ่งห้า ห้าเจ็ด เฮ้ยหนึ่ง ห้าเจ็ดเนี่ยว่าว่าผิด อันนี้ก็ หนึ่ง ห้าแปด มันมันตัดบ่ขาดพี่น้องซื้อวัตถุหางก็ได้อันละบาทห้าบาทสิบบาทเนาะ เราก็มาเน้นหนึ่งห้าหนึ่งสี่ หลักห้าก็ห้าหนึ่งห้าสอง บานนี้เด้อบัดนี้เสียที่ว่า ทิศทางของลอตเตอรี่สิมาเนาะ ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องห้ามเป็นเลขล่างคืองวดก่อนๆเนาะ นี่เด้อพี่น้อง ห้าหนึ่งหนึ่งห้านี่เด้อพี่น้องหางเดียว ซื้อลอตเตอรี่ไว้ ถึงเวลา ของเอกชนเขาก็ค่อยไปลงซุมนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอา เน้นให้แล้วล่ะ นี่ลอตเตอรี่พี่น้องบอกให้บอกให้ละ เสี่ยงก็จะไปจองด้วยกันแล้วเนาะ เอาแคปเอาพี่น้อง ปากกามันจะล่างๆเนี่ย แคปเอาเลย ก็ไปหยิบไปจับก่อนเดี๋ยวมันสีอั้นพี่น้อง คิดว่ามั่นใจวันนี้มั่นใจ สัญจรกับบ่ยากขั้นสูตรเฮาดีเนาะพี่น้อง เอาสุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง มีโชคมีหมาน ลำลำรวยๆสุขผู้สุขคน ครับสวัสดีครับ